่อไปนี่เธอทำสารจนตั้งเดีดกวกัเธอแด่น้อมผาสาจาพัดนำมาสบายเพื่อขอบันประชาในพระพุทธศาสนาพวกเธอทัางสามจงดูศรัทธาราศาัท ความเรื่องสายในคุณพระพุทธพระธรรมพสงเป็นอย่างดีเพราะว่าบุคคลที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้สักษันต์ศว่าเป็นของยากและเป็นของลำบากด้วยสั์ทุกชนิดหลายประเภท จะมีสัตว์คือมนุษย์นี้เป็นสัตว์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสว่าเป็นพ,พัพประจักรกัรู้ธรรมได้พวกเราดูท่านทังสามนี้ต่อนักอยู่ในแก่พวกพัพประจักรัจจรู้ธรรมฉะนั้นจึงว่า ไได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยากเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะได้มีความเชื่อในพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นของยากเพราะว่าบางทีก็เกิดมาในตระกูลเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด เช่นนั้นให้พวกเราทั้งหลายก็ไม่มีโอกาสที่จะมาบรรพชาในพระพุทธศาสนาประการหนึ่งอีกประการหนึ่งเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้จะมีชีวิตอยู่ มาถึงวันการบรรพชาเช่นนี้ก็หายากเพราะว่าการเกิดมามีชีวิตอยู่นั้นประสบอันตร,รายหลายอย่างห้าะการบางที่พบเธอทั้งหลายได้ผ่านมาตั้งแต่ยังเด็กเป็นหนุ่มจนบัดนี้ ผ่านอันตรายมาหลายอย่างหลายสถานะตัวตกเฝอ,อ,อทั้งหลายได้เอาชีวิตพ้นตลอดมาถึงบัดนี้ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลฉะนั้นขอ,ขอพ่อปูทั้งสามจงตั้งอ,อกตั้งใจนี่รู้สัตธาราชทะความเรื่องใส ในประทบประรมประสงคให้มากให้ดีเมื่อกล่าวดยย่อประทุประทำประสงสามประการนี้เมื่อกล่าวถึงเป็นรูปก็คือได้แก่ชีธาตุกระตุมานซึ่งเป็น ผู้มีบุญวาสนาบารมีมากเป็นพระราชาได้มีศรัทธาบวชในพุทธศาสนาได้เกิดรู้ธรรมะจนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุธทธเจ้าตระกูลบ้านกระทำ ก็คือขอ้อกฎอันหนึ่งซึ่งทำให้บคุคคลมีกายวาจาจาิตใจบริสุทธิ์ได้ประสองก็คือลักษณะที่ไหวประพุทธ ปฏิบัติกายวาจาใจาพร้อมไปด้วยเยตบการปฏิบัติเหตุประสซค์ทั้งสามประการนี้เมื่อเราวมเป็นป,ามาปรมตภพ่อคือความรู้สึกที่บริสุทธิ์เช่นผู้รู้คือจิตใจของเราเองถ้าทำ ก็คืออาการที่ชอบยิ่งทำจิตใจของพวกมนุษย์ทั้งหลายให้ทรงไว้ซึ่งต่อไปสุดทั้นนั่นเรีก่กประทบะโดยย่อะสมก็คือการประพฤติปฏิบัติไปตามธรรมธรรมก่งสอนของท่าน จนในกักระลูกธรรมะคำสอนของท่านโดยชอบเป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติอุจุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อท้่มจากทุกข์สารมีจิปฏิปันโนเป็นผูน้ปฏิบัติชอบยิ่ง ตรงกายตรงวาจาตรงใจดีกายดีวาจาดีใจเรียกว่าประพฤติด,ดีประพฤติตรงเรียกว่าผสมฉะนั้นเมื่อเธอมีศรัทธามาบวชในพระพุทธศานะสาศานาะแล้วไอ้พวกเธอทั้งหลาย กินกับการตั้งอกตั้งใจศึกษาและประพฤติปฏิบัติ <ừ> ในพระ菩萨ศาสนาให้ดียิ่งโ่ยวการบรรทชาการบรรทชาดูการบวชเป็นสามเณรนี้การบรรทชาแต่ว่าการในเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อเราบวชมาแล้วในพุทธศาสนาแล้วไม่เบียดเบียนทงกันฏิการด้วยกายด้วยวาจาหรือใจเกี่ยวกับการบรพชาฉะนั้นจงเธอทั้งสามจงเกียนให้เห็นอานิสง์ของการบรรพชาที่พวกเราทั้งหลายนั้นเข้ามาบรรพชาในพุทธศาสนาการบรรพชา เมื่อก่าบโดยพิสดารน,นั้นก็มาปัณนาไม่จบไอุ้ณงามความดีซึ่งเกิดจากการประพฤติปฏิบัตินั้นอณิสงของการบวชนั้นคือเมื่อเราเป็นฆราวาอยู่ฆราวาสวิสัยนั้นเป็นว่า เป็นที่คับแคบเ,เป็นทางมาแห่งทุดีทั้ทงหลายเ,เป็นทางมางแห่งธุดีคอบิธีทั้งหลายเมื่อยินทางภาวาทางคับแคบลาบากกายวุ่นวายจิตใจวุ่นวายทุกสิ่งจรัรพรดต้นวุ่นวายมีต่ทุกท่าน เพราะการเลี้ยงชีพของคาวาสเมื่อเราบ,บรรพชานะราพูษาศาสนาแล้วการเลี้ยงชีพของเราเนื่องโดยคนอื่นอ,อีรอนอินธบาทเสนาสะนะเปตักเนื่องโดยคนอื่นครับฉะนั้นเราจึงเป็นผู้สันโดษมากน้อยไม่มากมาก ไม่เอาอะไรแล้วปล่อยไม่ถือมั่นยึดม,มั่นอะไรเช่นผมเราก็โกลที่จะแล้วเล็บเราสะพัดจะแล้วเราไม่ต่อสู้กระใสเราไม่สู้กระใรไ,ไม่ย,ไยึดหาใครไม่ทะิยาทะยาใครเรียกว่า เราเอาชนะตัวเราเองเราเป็นคารวาสยู่เราเอาชนะคนอ,อืน่นเมื่อเาวันประชาในพระพุทธศาสนาและงองค์สมเด็จปัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นสอนว่าเอาชนะตัวเองไม่ต้องเอาชนะใครทิ้งอาวุธใชนะ่ไในอยู่ในควมนะนามสงบนะครับเช่นการอนิสริยของการบรระชาด้วยการ เป็นนักบวชนี้จะเดินไปที่ไหนป็สบายจะนั่งที่ไหนก็อบายเพราะเราไม่มีการอิจฉาพระยา,าัตรประทัยแล้วฉะนั้นการบรรพชานี้เกงมีอเน,นิสมมากอืฉะนั้นเธอทั้งสามเมื่อมาถึงการบรรพชานในวันนี้ตอนน่อหนว่ดเป็นบุญอันเดิออันประเสริฐของตกระทันร้ายเพราะว่า บ้านของพออระเวย์ั้งหลายเนี่ยก็อยู่มันนอกไม่ใชอยู่มองไทยและอุตสาที่ผ่านประเทศมาถึงเมืองไทยได้มาขอบวชรูอขอบรรปชาในปทธกานาซึ่งถือเอาตัวฉันนี้เองเป็นพระอุปชาอ,อันนี้ก็เป็นของยากเป็นของลำบาก ฉะนั้นพอเจอสังสารนี่จึงเรียกว่าเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีกุศลและเกินฉะนั้นเมื่อบวชมาแล้วในพุทธกาลขณะนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตใหศ้ศึกษาศึกษาสิ่งที่ควรศึกษาให้รู้สิ่งที่คว,ควรรู้โดยย่อโบราณการาที่ท่านอาจารย์สอนมา ให้แกคุณระบุผู้ที่วันประชานั้นเรียกว่ากรรมฐานกรรมฐานนั้นเรียกว่ามูลกรรมฐานหรือปจัจจักันจัตตะกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าเรียกว่ามูระกรรมฐานเรียกว่าเป็นรากหรือเป็นมูลของการประพฤติปฏิบัติอันนี้พระโบราณอาจารย์ ท่านสอนหลักย่อย่คือเจสาโลมานักขาทันตาตาโนมิห้าประการท่าน,าน,นี้เป็นหลักอันสำคัญที่สุดในหลักพุทธศาสนาถึงแม้ว่าเราจะเรียนปีกย่อยไปหลายอย่างก็มไม่ใช่ทางที่จะพ้นจากก็ตาสงสาร ฉะนั้นทางที่จะให้ต้อจากกระจัษสงสารนี้ซึ่งเป็นโมลหรือเป็นลากนี้เรียวกว่ากรรมฐานฉะนั้นเธอทั้งสามเป็นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนซึ่งกรรมฐา,านทั้งหน้าประตานโดยเป็นภาษามาพดมาพดภาษาอาจเป็นภาษาไทยแบบเจสาโลมานะขาทันตาอ่าโจ ภาษาเมคตภาษาภาษาไทยเรีวยกว่าผมขนเล็ดวันนะภาษา,มาววเมคตเรียกว่าเกสาโลมาณขาทันตาตาโจเป็นต้นอ,อันนี้ตัวรองอยู่ในระดับอันเดียวกันฉะนั้นต่อไปนี้เธอทั้งสามตงตั้งเรียนธรรมฐานเตัวภาษาเมคตศจงว่งา,า,าไปตาม เกตาอิสาโลมาโนมะนาตานาตาขันตาขันตาตะจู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 ขันตาขันตานาตา ที่เป็นสิ่งที่สันรับประทานเนี่ยเราก็มีอยะไรกาเจานะน้ำห้มห่อทั้งหมดนี่ดี่เลยคือของมีอยู่แล้วจะว่าคนไทยก็ตามคนกะหล่ำก็ตามคนยวนก็ตามไข่ไข่ก็ตามเหมือนกันตามตุ๊อคน,นี้นามัน,นี้ไม่ใช่ไทยไม่ใช่กะหล่ำไม่ใช่คนยวนไม่ใช่ใครทั้งหมด เดียบรูปดีตอนตอนนั้นเมื่อนกันเออไม่ใช่ที่โทรมาบวชนี้ก็ให้ทำอย่างันเหมือนกันเป็นรูปจิตของพระพุทธเจ้าของเราเมือนกันไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มียวนไม่มีจีไม่มีอะไรเป็นพระในพระพุทธศาสนาเหมือนกันทั้งหมดอืมขณะที่มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังเมื่อนกันทั้งนั้น ทิ่งทั้งห้าประการน,นี้ซึ่งในยกเป็นกรรมฐานนั้นเพราะว่าคนเราไม่เคยจะพิจารณากันผมนี้เราพอใจว่าสวยงา,า,า,ามตามธรรมตามธรรมดานนัแล้ผมนี้ไม่ได้สวยเป็นของเหม็นสาบเป็นของไม่สอะอาดอ่เป็นของไม่ยังยืนอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้ว ขนกุมนันกันเล็บกุมนันตันฟันฟันกุมือนกันอืมเป็นของไม่สะอาดเป็นของไม่สวยนี่เป็นของไม่เจริญพาวอนแต่เข้าใจผิดไปเจอว่ามันว่ามันดีว่ามันเลิศว่ามันประเจิดเล็บนี้ก็เหมือนกันเป็นของไม่สดไม่สวยเป็นของไม่เบียดเบี้ยว แต่เราคิดว่าเป็นของดีเป็นของเลิยเป็นของประเสริฐหนังที่มันพ้่งอยู่ตามกระพังร่างกายตรงแบบนี้พอดีตามความจริงว่ามันเป็นของไม่สะอาดเป็นของไม่เป็นแก่นเป็นสารเป็นของของไม่ยืนยืนหาวอนแต่เราเข้าใจผิดว่าหนังนี่เป็นของงามเป็นของสะอาด นี่เราคิดผิดที่นี้ทีนี้พระพุทธเจ้าตัณฑ์พิจนาเจริญกาโรมานะคาตันตาตาโจให้เป็นไปตามปัจจาวัตความเป็นจริงแท้วเมื่อเราตั้งใจเอากรรมฐานตัางประกานนี้ไปเป็นอารมณ์บพิจนาแล้วตามวชันพระละพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวร ม,มันจะไม่มาควนเราเราจะเรียนหนังสือต่อสบายเราจะทำกรรมาฐานต่อหน้าอืถ้าเราเห็นว่เาเห็นสิ่งทั้งหลายเรานี่เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นนาตาแล้วเราก็จะยืนก็เป็นสุขนั่งก็เป็นสุขน์นอนก็เป็นสุขต่อกรรมาฐานนี้นี่ฉะน,นั้นเธอทั้งสามเป็นตั้งอกตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไม่รู้ต่อเดือนถามครูบาอาจารย์เช่นท่านสุเมโทรดูต่อภากโรุซึ่งเป็นอาจารย์นี้เพราะเป็นขาจาราชการทั้งหลายก็จะรู้แจ้งชัดในประวฐานทั้งหลายเหล่านี้ต่อไปด <c oughs> ฉะนั้นต่อไปนี้ จะเลยมอบผ้ากาสาว่าคืนให้เธอทั้งสามในมทางพุทธศาสนาเนี่ยอุปชาอาจารย์ก็เป็นพ่อแม่ของเราน่นอบวชมาแล้วท่านให้อยู่กับอุปชา หนึ่งสองสามสี่ห้าพันษานี่เป็นปกติเลยเพื่อจะอุปชาจะชี้แนวทางในหลายอย่างหรือมิฉะนั้นก็ให้อุปชาแนะนำให้ไปอยู่กับอาจารย์อ,องค์ใดองค์หนึ่ง ซึ่งจะมีความรู้ในการแนะนำคำสอนให้เราปฏิบัติให้ถูกทางเช่นพฏิมิโทเป็นต้นทุกวันนี้มาอย่างนั้นเลยบวชแล้วรีบไปเลยบวชแล้วรีบไปเลยทีนี้คณะวัดประโปรงก็ไม่เอาอย่างนั้นเลยสร้างมาจากเมืองนอกก็าตาม ท่านในย่ในเมืองไทยก็ตามบวชมาแล้วประจบฝึกต้องฝึกหยุดใจค,คิดตูบาอาจารย์รู้จักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นั้นกันกับเพาะแม่ของเราเราอยู่ใกล้ชิดท่านเราเป็นสติสิ่ห์หายิปไอุประชา,าสติสติสิงห์หายิป ก็ปฏิบัติครูบาอาจารย์เหมือนกับพ่อแม่พ่อแม่ก็รักอุปชาอาจารย์กอรักลูกศิษย์สิ่มีหาริอันเตวสิษ์เหมือนกันกับพ่อแม่รักบุตรยานั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ให้อุปชาเป็นแนวทางและอาจารย์จะเป็นแนวทาง การปฏิบัติโดย,ยตรงของเราทั้งหลายนั้นก็คือศีลสมาธิปัญญาศ<ม>ีลน,นั้นก็คือจัญยามารยาที่เดียบร้อยสมาธิก็คือทำจิตของเราให้เย็นสบายปัญญาก็คือรักษณะที่ทำความรู้สึกของเรา ให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามเป็นจริงเมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้วจิตใจก็ส่างสบายเยือกเย็นทั้งสามประการนี้คือกายได้วาจาใจนั่นนั้นจงดำเนินการประพฤติปฏิบัติอย่าเป็นคนเกียจขร้านอย่าเป็นคนมั่น่ายเป็นคนอดทน มันจะร้อนก็อดทนมันจะเย็นก็อดทนมันจะลำบากเท่าไหร่พออดทนการอดทนนี่แหละเป็นแม่บทของการปฏิบัติเป็นอย่งแรกฉะนั้นวันนี้ถูกวันประชามาแล้วต่อการตั้งหนนตั้งใจต่อไปนี้ก็ให้อยู่ก็ประชามั้ยครับสักกรอ้งสดใกล้ประชามันจะเดนปวิบาทกับท่าน อืมผ้าไม่ดีท่านก็จะเรบอกอะไรไม่ดีท่านก็จะบอกอะไรมีอึดไม่เดือดร้อนท่านก็จะบอกตักเตือนทุกอย่างพอสมควรแล้วจริงท,ท่านสั่งไปอยู่ที่ไหนก็นไปอือันนี้ให้ประกานต่างหั้งใจให้ดีสุไม่โชจะกลับวัดตอนนี้เนี่ยกลับก่อนนึกกลับก่อนสนะให้ดูชิดเข้าที่นี่ก่อน เนอะทิ้งมันนี่แหละยมิกรไอ้ตัวหารฏิติคาอยู่ตอนน,นันตมิตต่อไปก็เป็นว่าพระบูชาอยู่ก็เพราะจะทำจิตอะไรตัวไร่าง